Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพีชก็อยู่ที่หัวหินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ morning routine ในอุดมคติของเรา morning routine ในความฝันตื่นมาก็เจอกับทะเล ตื่นมาก็แบบได้ยินเสียงคลื่นเบาๆ คือมันเป็นอะไรแบบนี้เลยทุกคนก็เลยคิดว่ารอบนี้มาหัวหินนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนชมกัน เพราะมันดีมากแล้วก็ อยากให้คนแบบเหมือนได้พักผ่อนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ กลับมาแบบว่าอยู่กับตัวเอง กลับมาคิดอะไรดีๆ กลับมามีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ เตรียมลุยงานในสัปดาห์ต่อไปอุ้มนี่คืออยากมาอาบแดดอาบแสงมากเลย มันดีมาก แล้วก็เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ ว่าวิวดีมากจริงๆ และนี่คือวิวนะคะ จากวิลล่าของเรา นี่คือเช้ามากคนประมาณแบบยังไม่7 โมงดีเลยอะ คือเช้ามาก นี่คือสระว่ายน้ำและวิว oh my god so good จริงๆ morning routine ตอนเช้าเนี่ยอยู่ก็อยากขี่ม้าขึ้นมา แต่ว่าความจริงแล้วคือดิฉันต้องดื่มน้ำก่อนนะทุกคน ตื่นมาก็เมาเลยคอแห้งมากงงมาก ก็ดื่มน้ำก่อนนะคะ เวลาเราดื่มน้ำนะคะ เรารู้สึกได้ว่าร่างกายของเราอ่ะมันแบบมันตื่นขึ้นมา มันเหมือนเป็นการกระตุ้นเมตาบอลิซึมเอยกระตุ้น กลไกต่างๆในร่างกายเอยการขับถ่ายเอยเรื่องการไหลเวียนเอยนะคะตื่นเช้ามาอย่างน้อยเลยอ่ะครึ่งขวดก็ได้ถ้าใครที่แบบว่าขี้เกียจหรืออะไรเงี้ยจัดไปครึ่งขวดก่อนเลย แล้วช่วงนี้พีชติดดื่มน้ำแร่มาก อย่างออร่าเนี่ยเขาก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติแท้100%ด้วยนะคะ ดื่มแล้วก็สบายใจว่าเออเราได้น้ำแร่จริงๆ เดี๋ยวจิบอีกนิดนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงไว้กินหลังเข้าห้องน้ำเสร็จ แต่ต้องเข้าห้องน้ำต่อนะคะ ขอดิฉันชิลกับยามเช้าตรงนี้ก่อน ดูน้องม้าที่เดินไปอยากถ่ายเฮ้ยหรืออยู่เราไปขี่ม้าได้ปะ ได้ ขี่ได้แน่ เราลองถามดู วาร์ปแต่งตัวสวยเสร็จเรียบร้อยแป๊บหนึ่ง น้ำอาบไหมยังไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเราไปถ่ายรูปก่อน ต้องได้รูป น้องม้ารออยู่ไปถ่ายรูปกับน้องไดมอนด์นะคะ ไดมอนด์ ตื่นมาก็แบบนี้เลยค่ะทุกคน ตื่นมาก็คือว่า มีน้องม้ามารออยู่ที่หน้าบ้าน อะไรแบบนี้ ใช่ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ไดมอนด์ กินผัดหมี่ซั่วแล้วนึกถึงสมัยเด็กเลยอะค่ะ กำลังดีแหละ แดดร่มลมตกพอดีก็คือจะบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยต้อง work from home อยู่นานใช่ไหมคะ แล้วก็เราเหมือนแบบพอยิ่งโควิดอะนอกจากฟรีแลนซ์มันจะ work from home แล้วอะมันยัง from home ใน from home ก็คือแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่มีการพบปะอีเวนต์ใดๆเลย เราก็เลยแบบ มันก็ห่อเหี่ยวเนาะสักพักมันก็จะเริ่มเหนื่อยๆเบื่อๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องหาแบบว่าหากิจกรรมเพิ่มหาความแบบความตื่นเต้นในชีวิต หาความสนุกสนาน หาแรงใจแรงบันดาลใจต่างๆ กลับมาให้เยอะๆ เราจะได้มีแบบแรงในการทำงานมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้ออกมาเที่ยวสักที่หนึ่งเที่ยวไทยยังไงก็ได้ หรือว่าการได้ลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันเป็นกิจกรรมใหม่ช่วงนี้ที่แบบว่าพยายามทำให้ได้เรื่อยๆ เพราะเราจะรู้สึกว่าแบบร่างกายเราอะมันจะสดชื่นขึ้น มันจะตื่นตัวขึ้น มันจะเหมือนแบบมีแรงเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ากำลังเหนื่อยๆเบื่อๆหรือหมดแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยลองแบบหาโอกาสมาพักผ่อนดูเนาะจริงๆปกติพี่ก็มาเที่ยวพี่ก็จะไม่ค่อยได้ถ่าย vlog อะไรมากมายแต่ทริปนี้อยากทำเพราะกำลังจะย้ายโรงแรมแล้วไปอีกโรงแรมนึงเพราะว่าตามคุณสามาเขามาแข่งไตรกีฬาเราก็ตามมาดอกแดกดอกแดกด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวต้องไปหาต้นตาลสิมันไม่ใช่ต้นปาล์มมันคือต้นตาลเราจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ต้นตาลกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปถึงต้นตาล3ต้นกันแล้ว มีการแบบว่าเปลี่ยนเอาฟงออฟฟิศนิดนึงให้มันเข้ากับบรรยากาศ ก็คือ3ต้นจริงๆเหมือนเป็น3พี่น้องที่เพิ่งเกิดมาร่วมกัน แล้วก็แบบไม่มีใครใกล้เกิดตรงนั้นอีกแล้ว3ต้นจริงๆ คนก็เยอะแยะมากมาย เที่ยงนะ เราอุตส่าห์มาเที่ยงแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้แอปลบคนได้นะคะ ไปค่ะ นั่นไงต้นตาล3ต้น สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็แดดลงหัวมากเลยค่ะ แล้วก็หน้าวาวมากเลยค่ะ แล้วก็หัวล้านมากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างจะผ่านแอป 108 แอปของเรา มันก็จะแบบสวยปังแน่นอน เดี๋ยวเรา รอแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เลย เย้ ลมแรงมากเนาะ น่าจะเสียงลมเข้าไป กิจกรรมแน่นนะคะ ถ่ายให้ทุกคนที่เจอกันทุกคนที่รู้จัก เย้ ทำได้ ร้อนมากเลยค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยภารกิจของเราจริงๆไม่เป็นภารกิจขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็น mission ที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะคือเรื่องราวอะจากปีที่แล้วที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเลยไม่ได้ไปเมืองนอกเลยก็คือเที่ยวอยู่แต่ที่ไทยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรา work from home ตลอดเวลานะคะก็ไม่ได้ออกมาเจอแสงสีไม่ได้มาเติม inspiration ไม่ได้มาเติมออร่าใดๆทั้งนั้นก็เลยคิดว่าการมาเที่ยวอ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเป็นการพักผ่อนของชีวิตมันเป็นการแบบว่าเติม inspiration เติมแรงเติมความสดใสกลับมานะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากเข้าร่วมแคมเปญของ Aura มากๆเลยที่เป็น Rediscover Your Aura หาออร่าของคุณให้เจอแล้วก็กลับมาเติมมันให้เต็มอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือ enjoy มากถึงแม้ว่าเราเหนื่อยเราเพลียเราอ่อนล้าอะไรยังไงนะคะทุกคนก็ยังไงชีวิตต้องดำเนินต่อไปแล้วเราก็แค่ดื่มน้ำถ้าเราเหนื่อยเราก็แค่ลองดื่มน้ำดูแล้วก็ลองดูนะคะพีติดน้ำแร่มากเลยตอนนี้สำหรับออร่าก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติแท้ 100% ดีมากๆก็ลองดื่มน้ำแร่กันดูนะคะทุกคนมันเลิศ และตอนนี้ก็มาถึง spot สุดท้ายแล้วนะคะกับการมาหัวหินครั้งนี้ก็คือคาเฟ่ทุกคนคาเฟ่นี้ก็คือดังมากแล้วก็เหมาะแก่การถ่ายรูปเก๋ๆไปลง โซเชียลมีเดียของเรากันเลยนะคะเพราะว่าติดริมทะเลด้วยบรรยากาศดีด้วยเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันเลยค่ะชื่อว่า Away by a Day ค่ะ